ณวันที่เราถ่ายทำเนี่ย patch สี่จุดสาม นะครับ มี artifact เซตใหม่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการ heal ด้วยนะ เออ Song of the Past นะฮะ เออ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าน้องแบรนด์เนี่ยได้ฟาร์มมาหรือยัง <laughs> ก็ไม่รู้
ดา damage ผมแค่ห้าสิบเองอะพี่
อ่าถอยออกมาจากวง
โอ้ อ้าว
เซตเซตฮิวเซตไหนก็ได้น้องน้องจะไม่เป็นคนที่ตายในคลิปนี้
คลิปนี้ อ้าว ตูมตามช็อป ร้านขายไอดีดองโรที่บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะเริ่มต้นแค่ สิบ บาท มีทั้งเกม Genshin Impact Honkai Star Rail และเกมอื่นอีกมากมาย หากใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมนะครับ ไอดีดองโรราคาถูกและคุ้มต้องที่ตูมตามช็อป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ฮะ เล่นตัวละครตามตัวอักษรตัว Q หาทำมาก โอ้โห กลับมาแล้วคอนเทนต์ที่หลายคนเนี่ยรอคอยนะครับผมหลายคนบอกว่าเมื่อไหร่คอนเทนต์นี้จะกลับมาเรากลับมาให้ตามคำเรียกร้องเลยนะฮะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าทำไมถึงหายไปนาน เนื่องจากว่าล่าสุดเราถ่ายตัว N ไปนะครับถ้าทุกคนจำได้เนาะแต่ว่ามันจะต้องต่อตัว N เนี่ยมันจะเป็นตัว O แล้วก็ตัว P แต่ณวันที่เราถ่ายทำเนี่ยเกนชินตอนนี้ยังไม่มีตัวละครที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว O แล้วก็ตัว P นะครับเราก็เลยต้องข้ามมาเป็นที่ตัว Q และตัว Q ก็มีอยู่ตัวเดียวเลยที่ทุกคนเห็นหน้าจอณขณะนี้นั่นก็คือ Qiqi เออ ก็เรียกว่าคอนเทนต์นี้ก็เหมือนเล่นเป็นสี่ Qiqi ไปในตัวเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะเอา Qiqi เนี่ยไปตะลุยตีบอสที่ประกอบชื่อนี่ที่ชื่อเขาเนี่ยจะประกอบด้วยตัวอักษรตัว Q ด้วยนะครับ ต้องมาลุ้นว่าจะเจอเป็นใครนะ และวันนี้เช่นเคยครับ เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เรามีแขกรับเชิญด้วยสวัสดีทางด้านของน้องแบร์จากชิโรคุมะ
สวัสดีค่ะ
อีวันนี้น้องแบร์ก็เรียกได้ว่าได้มาลองแบบว่าหาทำกับคอนเทนต์นี้ด้วยนะฮะ ไหนอยากรู้แบบว่าความรู้สึกหน่อยว่าแบบเออจะเป็นยังไงเนี่ย
ตอนนี้เขินตื่นเต้นด้วยค่ะ <chuckles>
ตื่นเต้นด้วย อ่า คิดว่าคอนเทนต์เนี้ยเราจะมีดวงไหม
วันนี้พกมาเยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแบ่งไปไว้สุ่มกาชาละอ่ะ
อ่า โอเคละ
แบ่งไปก่อน
ถ้าทุกคนจำได้นะครับคอนเทนต์เนี้ยทำไมถึงต้องพูดว่าดวง ถ้าทุกคนจำได้มันจะมีการสุ่ม artifact กับการที่ต้องไปตีกับมอนด้วย เออ ต้องมาลุ้นว่าน้องแบร์เนี่ยที่มาเป็น guest ในครั้งนี้เขาจะมีดวงกับ artifact ดีๆกับ Qiqi หรือเปล่านะครับผม และนอกจากน้องแบร์นะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องๆในหัวแปด Family ทั้งสองคนด้วยนะครับ สวัสดีทางด้านของน้องคิม KUNDON
สวัสดีครับ อันนี้คิมเองครับผมแม่ห่างหายกันไปนานเลยคิดถึงทุกคนมาก
โอ้ โอเค โอ้ ยันแหละมาแล้วนะฮะ
เออ
และอีกคนครับกับทางด้านของ NongSun Gaming
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม
อ่ามาแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้นะคะพวกเราทั้งสี่คนเนาะก็จะเล่นตามนี้เลยนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องไปลุ้นดวงกับ artifact ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าไม่รอช้าปะเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับมาแล้วเข้าสู่การสุ่ม artifact นะครับผมและวันนี้ฮะคนแรกที่เราจะให้สุ่มเนี่ยก็คือแขกรับเชิญของเราเลยน้องแบร์ครับนี่เป็นคนแรกเลยอธิบายก่อนนะฮะว่าคือยังไงก็คือหนึ่งคนเนี่ยสามารถสุ่ม artifact ที่จะต้องใส่ได้เนี่ยทั้งหมดแค่สองเซตเท่านั้นนะครับผมจะเลือกได้ว่าจะใส่แบบสองเซต A สองเซต B หรือจะใส่สี่เซต A หรือสี่เซต B อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือในกรณีที่เราไม่มี artifact ที่สุ่มได้ ก็ต้องทำการไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันอ่าเรียกได้ว่าเรามีตัวเลือกให้เราได้ลองกับดวงของตัวเองนะฮะอ่ะมาเริ่มกันที่น้องแบร์ก่อนน้องแบร์ฮะน้องแบร์อยากใส่ artifact อะไรให้กับ Qiqi ถ้าเลือกได้สองเซต
ตอนนี้เหรอคะ เซต เซต heal เซตไหนก็ได้ น้อง น้องจะไม่เป็นคนที่ตายในคลิปนี้
อ่าจำได้ว่าณวันที่เราถ่ายทำเนี่ย patch สี่จุดสาม นะครับมี artifact เซตใหม่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการ heal ด้วยนะเออ Song of the Past นะฮะเออแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าน้องแบร์เนี่ยได้ฟาร์มมาหรือยัง <laughs> ก็ไม่รู้ <laughs> เออนะครับผม
ไปแล้ว
อ่ะมีเซต heal อะไรก็ได้ใช่ไหมแค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลยค่ะน้องจะไม่ตายในคลิปนี้
อยากได้เซตน้ำแข็งไหมเซตเซตน้ำแข็งเอาไหม
ได้อยู่นะ
อืมอ่ะโอเคพี่ก็คือพี่จะสุ่มของน้องแบร์ไปทีเดียวสองเซตเลยนะครับมาเริ่มนะแบร์นะสามสองหนึ่งและ artifact เซตแรกที่น้องแบร์จะได้ใส่กับ Qiqi นั่นก็คือ Gilded Dream ชำนาญธาตุ
สวย
Qiqi ชำนาญธาตุ <laughs> เอาแล้วเซตที่หนึ่งของน้องแบร์นะครับก็คือ Gilded Dream นะครับผมอ่ะเข้าสู่เซตต่อไปเอาแล้วน้องแบร์เอ๋ย <laughs> แย่ละ มาเริ่มและ artifact เซตที่สองนะครับที่น้องแบร์จะได้ใส่กับ Qiqi นั่นก็คือคืออุ้ยเลยแล้วอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเซตนี้
เฮ้ย
มามาเชสซี่ฮันเตอร์อันนี้น้องใส่กับ Qiqi ได้ปะเซตเนี้ยโดยตามความหลักแล้วอะ
อ่า ไม่ควรค่ะ
ไม่ควรแต่น้องแบร์จะ
ใช่
ได้มาแล้วด้วย
หนักหนัก
โอเคครับของน้องแบร์นะครับก็คือ
<clears throat>
Gilded Dream กับ Majesty Hunter นะฮะเอาแล้วน้องแบร์สามารถเลือกได้เลยว่าน้องแบร์จะใส่แบบไหนนะครับจัดแจงได้เลยกับณตอนนี้นะมากันที่คนถัดไปอ่ะคนถัดไปคิม
เอาอีกแล้ว
คิมอยากได้เซตไหนไหม
ถ้า เอช พี กับ Heal เนี่ย ผมอยากได้มาก
ทั้งอะไรก็ได้ที่เป็น เอช พี กับ Heal ใช่ไหม
อืม Heal Heal เนี่ยจะเป็นของเซตอะไรเซตไอของโคโคมิอะฮะ ผมอยากได้เซตมาก
อ๋อลูกโป่งลูกโป่งเออจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ลูก่โป่งลูกโป่งเออโอเคโอเค
ใช ใช่
อ่ะพี่เริ่มเลยดีกว่าไม่เสียเวลาและเซตที่หนึ่งนะครับที่คิมจะได้นั่นก็คือ
เอาละ ใช่ครับ เฮ้ย เซตโคโคมิแน่นอน
<laughs> ลาวา ลาวาวอลเกอร์
โอเค
เซตที่หนึ่งครับ Lava Walker เซตต้านไฟ Qiqi ธาตุน้ำแข็งนะ
โอ้
โอเค แย่ละอะเซตที่สองคิมเอ๋ยมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้อะไร
ฮิว ฮิว please ฮิว
ไป
please
อ่ะเซตที่สองนะฮะที่คิมจะได้นั่นก็คือ
เฮ้ยเซตฮิว
เฮ้ยเฮ้ยก็ถ้าได้นี่ก็ได้เอ้ยเอ้ยก็ได้ปะแอบได้อยู่นะชิเออชิมินาวะ
ชิเมนาวะ
น่าจะพอมีอยู่
มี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 
เออนะโอเค เอาแล้วก็คือคิมนะครับได้ทางด้านของ Lava Walker แล้วก็ชิมินาวะนั่นเองไปกันที่น้องซานมา
ได้ครับ
ซานมีแบบอยากได้อะไรไหม
ถ้าไม่เอาเป็นเซตน้ำแข็งเลยเนี่ย ก็ขอเป็นเซตฮิวโคโคมิแล้วกัน
เอาอีกแล้วแล้วก็เลือดเอาไหม
เลือดช่างมันนะ เดี๋ยว
อ่ะเลือดช่างมัน
<laughs> ช่างมัน
โอเค มาและเซตแรกที่น้องซันจะได้นั่นก็คือ
น้ำแข็ง
อะไรอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
ยังมี เฮ้ย เหมือนจะได้หรือเปล่า
เลย กูได้ โอเคได้เซต Golden Troop นะครับ
เลยไป้
โอ
เลยไปนิดเดียวเองอ่ะแอบเสียดายอืม ไม่เป็นไรรอบสองอาจจะได้ก็ได้เออไป
โอเคโอเค
กดเลยดีกว่า และเซตที่สองครับที่น้องซันจะใส่กับ Qiqi นั่นก็คือ
คือ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าได้นี้
โอ้โห
เฮ้ย ได้
เฮ้ย
โหได้ตึง
คุณปู
ได้อยู่
อ่ะ อันนี้เขาถือว่าได้นะเพราะว่า emblem นี่
ได้ได้เลย
ใส่ได้แทบทุกตัวเลยอ่ะ
โหแล้วมีเยอะด้วยดิฟาร์มนิรันดร์
โอ้โหเอาแล้วความหนักใจเนี่ยมาอยู่ทางพี่แล้วแหละเพราะว่าเซตบางเซตก็คือแบบดีๆก็เริ่มออกไปละ เอาแล้ว เมื่อกี้ทุกคนบอกว่าอยากได้เซตเลือดเซต heal เซตน้ำแข็งให้กับ Qiqi ใช่ไหมพี่ขอตรงกันข้ามเลยไม่ต้องเอาไม้พวกนั้นอะ เออดูสิอยากท้าทายกับดวงตัวเอง จัดมาหน่อยดิ เซตแรกที่เรา
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
จะได้ก็คือ
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
คือ เฮ้ย
ไม่ต้องออก
โอ้โห
อ่า
นี่ไงเลยไปอีกแล้ว Qiqi ฉันธาตุไฟนั่นเองครับค
อ่า
เซตนี้
ริมสัน เซตคริมสันน่ะโอเคโอเค
เมื่อกี้คุณบอกให้ผมต้านทานไฟตอนนี้คุณได้บัฟไฟ
<laughs> ใช่ Qiqi เราชาติไฟนั่นเองไป เอ้ยยังมีหวังยังมีหวังยังมีหวังใช่หรือไม่ เฮ้ยได้
เหมือนจะเป็น
ได้นะพี่ได้นะเอาพี่เอานะเพลเฟมากายภาพพี่ก็มี
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
เอ อนะฮะอ่ะสรุปนะครับของเราของผมเองก็จะได้เป็นทางด้านของคริมสันแล้วก็เพลเฟมเนาะแล้วเมื่อกี้ของน้องซันก็จะเป็นทางด้านของ Golden Tube แล้วก็ Emblem นะฮะอ่ะโอเคครับทุกคนเราได้ artifact ตามนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับ ไป มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ย build stat Qiqi เป็นยังไงบ้างฮะ เริ่มกันที่ผมกันเลย Qiqi ของผมนะครับเลเวลเลเวลเก้าสิบฮะ เลือด หมื่นแปดพัน Attack สองพันหนึ่ง นะครับผม อัตราคี เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความแรงคี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ฟื้นฟูพลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาวุธเนี่ยเป็นทางด้านของ Aquila Favonia นะฮะ เลเวลเก้าสิบ ขัดหนึ่ง artifact ครับเป็นสี่เพลเฟมนี่เลยนะครับกลุ่มดาว สี่สี่โอ้โห ตึงๆไปเลยจ้า แล้วก็พรสวรรค์นะครับอยู่ที่หกหกสิบนั่นเอง และมากันที่คนที่สองครับ Qiqi จากน้องแบร์ฮะ เลเวลเก้าสิบ เลือด สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ Attack หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม ขอดูรายละเอียดหน่อยฮะ อัตราคี หกสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ความแรงคี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเคครับ ไปต่อเลยฮะ อาวุธเป็น อ๋อ เป็นอาวุธเจ็ดนั่นเอง เลเวลเก้าสิบขัดหนึ่งนะครับ กลุ่มดาวครับผม ดูซิจะมีใครมากกว่าเราไหมอุ้ยสี่ศูนย์ ดวงดีนะเนี่ย โอ้โห ไม่หลุดได้ไงเนี่ย <laughs> ต่อไปพรสวรรค์ สามเจ็ดเจ็ด นั่นเองนะครับ โอเคเลย มากันที่คนถัดไปนะครับ เป็น Qiqi จากน้องคิมนั่นเองฮะ ตอนนี้คือเลือด สองหมื่น นะครับ พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย นะครับผม ขอดูรายละเอียดหน่อยครับ
ได้ครับ
อ้าว ไม่ ไม่ใช่ คิม รายละเอียดตรงข้างฐานนะ
อ๋อ
เอาใหม่
โอเคครับ
โอเค อ่ะ อ่ะ ขอดูรายละเอียดหน่อยครับ
โอเคครับ
อัตราคีอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ความแรงคีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมอ่ะ
ความเสียหายไฟปมเพียว
ใช่เลย อ่ะ ไปที่อาวุธครับ ใช้อะไรเอ่ย อาวุธเป็น อ๋อ ดาบนี้นะฮะ โอเค นะครับ เลเวล หกสิบด้วยนะครับผม
โอเค
ไปที่กลุ่มดาวครับ
กลุ่มดาวก็
สี่ศูนย์ artifact ฮะ แต่ artifact ครับ
เลย
artifact
นี่เลยครับ
อ่าสี่ชิเมนาวานะครับ และพรสวรรค์อยู่ที่
พรสวรรค์ก็
เจ็ดหกห้า
เนี่ยครับ
โอเค นะครับผม ตอนนี้เราเห็นแล้วนะว่า Qiqi สี่ศูนย์ สองคนละ ต่อไปไปดูไปดูกันที่น้องซันกันเลยดีกว่า และวันนี้ครับ บอสที่เราจะมาเจอนะฮะ ที่มีตัวอักษร Q อยู่ในชื่อก็เจ้านี่เลยโหเราไม่ได้มาตีนานมากครับ กับ Iniquitous Baptist นั่นเองนะครับผม บอสตัวนี้นั่นเองนะ อ่ะ มาแล้วครับ แล้วตอนนี้ Qiqi สี่คนก็เตรียมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปฮะ เดี๋ยวเราจะให้น้องแบร์เนี่ยนำเลยดีกว่า เออ แบร์นำเลยได้เลยนะ ถ้าพร้อมแล้วนำเลย
ว้าว
เอาเลย
<chuckles>
<chuckles>
ไปพวกเรากลับ
อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสิพี่
อ้าว
<laughs> ล้อเล่น เฮ้ยมันจะ โอ้โห แล้วมันมีเกาะน้ำแข็งด้วย
ไปไป <coughs> ดา damage ผมแค่ห้าสิบเองอะพี่
อ่า ถอยออกมาจากวงค่ะทุกคน
โอ้โห
โอ้ อ้าว
เซต เซต heal เซตไหนก็ได้ น้อง น้องจะไม่เป็นคนที่ตายในคลิปนี้
คลิปนี้
อ้าวแล้วทำไมไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
เอ้ยไปกันหมดแล้ว
รีบเหรอ
เอาน้องไปซื้อของแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวมา
อันนี้เรากินอาหารได้หรือเปล่าเนี่ยพี่
ได้ได้เต็มที่เลยไม่กลัวหรอกมามาก็มาเหอะ
พอแต่เออกลัวแล้วพี่มัน
อ้าวซันอ่าแล้วเหลือพี่คนเดียวได้ยังไงก่อนไม่ได
จุกจุกจุก
้ เฮ้ยมานี่ไงกล่องมันละลายแล้วทุกคนเอาเลยเอาเลยจังหวะนี้แหละฮะจังหวะนี้แหละฮะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้โห
จังหวะนี้ผมวิ่งแล้ว
โอ้โห
โอ้
แล้วเกาะน้ำ
สองรอบแล้วนะ
ทานน้ำแข็ง
วันนี้วันนี้คอนเทนต์นี้จะประมาณสิบกี่โมงครับเนี่ย
เออเราละลายเกาะมันได้จริงๆเหรอพี่
เห็นไหม จังหวะนี้แหละฮะเฮ้ยไฟฟ้าไฟฟ้าแล้วลบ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 
จังหวะนี้นะ โอ้โห
อย่าไปเฮ้ยเกาะน้ำเกาะน้ำเกาะน้ำเร็ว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 มันโอ้ยระวังลูกบอลทุกคนระวังลูกบอลหนีหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนลบลบลบโอ้ยโอ้ยไม่ใช่โอ้โหแล้วเอาเจ้าของ
อ้าวพี่โต้งโดนเอาอาถรรพ์เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าผมยังไม่ตายสักคนโอ้โห
ยังยังยังพี่ยังรอดอยู่พี่ยังรอด
ยังยังเขายังรอดอยู่
มันมาอีกแล้วลูกบอลลบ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 บอลลบบอลโอ้โหแล้วมาหาเจ้าของโลก
อ้าวเอ้ย
คลิปคลิปนี้พี่อาจจะสามารถใส่
มา
time skip ได้เลยนะพี่
<laughs>
น่าจะชั่วโมงหนึ่ง
เอาอีกแล้วมันสร้างบอลนี้มาอีกแล้ว
ต้องเป็นพี่โต้งแน่นอนที่ต้องโดนอ่ะ
มันสุ่มมันสุ่มไม่โดนเราหรอก
ใช่ โอ้โหโอ้โห
อย่ามาเดินใกล้กันสิ
แต่ว่าแต่ว่าเลือดแบนลดนะสุ่มอะไรก่อน
นั่นสินะ
โหเลือดมอนลดประมาณไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาละท่าอะไรวะเนี่ย
เหมือนจะยังไม่ถึงยี่สิบห้าด้วยซ้ำนะพี่
มันจะทำโอ๊ยโอ้โห นี่เป็นโรคเป็นโรคอะไรเล็งแต่เจ้าของโลกเนี่ยฮะ
ตีตี
โหดูเลือดเราดิ
A few moments later.
หลบก่อนละอะหลบหลบหลบ
ผมผมเห็น damage แล้วนี่เยอะสุดน่าจะเก้าร้อยนะพี่
<laughs> ใช่วันนี้ Qiqi มาสู้ชีวิตจริงๆนะทุกคน สาแก่ใจหรือยังฮะคนดู คุณที่คุณหลอกคอนเทนต์นี้สาแก่ใจหรือยังเฮ้ยโอ๊ยก่อนน้ำก่อนน้ำมาเลยครับจังหวะนี้ละ
ลุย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 
อืม
อ่ะทำอะไรไปเลงใครเลงใคร ไม่ใช่พี่แน่นอนบอกเลยมอนมันรักพี่จะตายอ่าถูกต้องนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละทำดีมากเจ้ามอน นี่ไงนี่ไง
เอ้ยผมว่า phase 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 นี้มีโอกาสอยู่
เอาเลยฮะเอาเลยฮะทุกคนเอาเลยฮะ
ต้องจบต้องจบต้องจบ
ต้องจบแล้วมันจะเป็นก้อนน้ำแข็งแน่นอนดูทรงแล้ว เฮ้ยอะไรวะฮะ
มันมี skill กดให้หมดน่ะ
ว่าแล้ว
เฮ้ยตีต่อได้ตีต่อได้จังหวะ
ว่าแล้ว ไม่ใช่
ตีต่อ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 
จับ
จะดีเหรอ
จริงจริงจริงพี่
อ่าเชื่อก็ได้
จังหวะได้ดูจังหวะได้
รู้น้องรู้แต่พี่ไม่
ถอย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 
กระโดดกระโดดกระโดด
ถอยเลยถอยเลย
อ่ะ อ่า
สวยงามตีต่อตีต่อตีต่อ
โอ้ยก่อนน้ำก่อนน้ำก่อนน้ำไปเลยฮะจังหวะนี้ไปเลยฮะ
เอาละ
ทีเดียวนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวเท่านั้นทุกคนอติ ไม่สนแล้ว
โอ้โห
ไม่สนแล้ว
นี่นี่ หลังหลังเฟสนี้เราน่าจะชนะแล้ว
นี่ไงละลายแล้วไปเร็ว
เนี่ยเนี่ย
เร็วเร็วทุกคนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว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 อุ้ยเร็ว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 โอ้โหโอ้ย achievement
ตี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  โอ้โหเอ้ยได้ชิเมนเหมือนกันคืออะไรอ่ะ
โอ้โห แต่ว่าแต่ว่าพี่เกือบผิดเหมือนกันนะ เย
ได้ชิเมน้
ในที่สุดนะพวกเราไหนกดซะหน่อยสิ เย้เอาเป็นโอ้โหและออฟดีด้วยนะพี่ได้อัตราคีคนคิดแต่รู้ป่ะออฟหลักคืออะไรป้องกันเปอร์เซ็นต์ <chuckles>
จีเมนอะไรอ่ะเมื่อกี้ได้อันเดียวกันปะอ๋อ
โอเคนะฮะ หุยไม่น่าเชื่อนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าพวกเราจะอยู่ได้ถึงตอนนี้ <laughs>
เออแต่หลับหลับไปหลายรอบแล้วนะ
โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน โอ้โห เรียกได้เลยว่า สาแก่ใจทุกคนหรือยังฮะกับคอนเทนต์นี้ เชื่อว่า อี พี นี้ต้องเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ทุกคนชอบอย่างแน่นอน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สู้ชีวิตอย่างมากเลยนะครับผม และครั้งต่อไปครับ เล่นตัวละครตามตัวอักษรตัว อา ไว้มาเจอกันใหม่นะคะ ว่าจะเป็นใครกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันครับผม
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆ มาถึงแล้ว วู้ฮู้